แฟนมวยมีลุ้น Buakaw Banchamek ยอดนักมวยไทยอาจได้ปะทะคอนเนอร์แม็คเกรเกอร์ยอดแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ธีรวัตรยิวยิมผู้จัดการส่วนตัวของ Buakaw Banchamek ยอดนักมวยไทยขวัญใจมหาชนออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าศึก BKFC ได้ติดต่อทาบทามให้ปะทะฝีมือกับคอนเนอร์แม็คเกรเกอร์ยอดนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ระดับโลกชาวไอร์แลนด์วัย สามสิบห้า ปีเจ้าของสถิติชก ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบสอง น็อก สิบเก้า ซับมิชชั่น หนึ่ง ทั้งนี้ Buakaw Banchamek วัย สี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งเอาชนะคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ในการดวลกับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอีกหนึ่งตำนานนักมวยไทย ในรายการ BKFC Thailand ห้า ออฟสยามภายใต้กติกา Bare Knuckle Fighting ชกกัน ห้า ยกเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดเว็บไซต์ บี เค เอฟ ซี ดอท คอม ได้ตีข่าวว่าบัวขาวเพิ่มสถิติชนะ สองต่อศูนย์ ภายใต้การชกในรายการ BKFC และกำลังเตรียมตัวสำหรับไฟต์ที่ สาม โดยตั้งเป้าไปที่ตำนานอีกคนหนึ่งนั่นคือคอนเนอร์แม็คเกรเกอร์ซูเปอร์สตาร์ เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ซึ่งสร้างความตกตะลึงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยการปรากฏตัวในศึก BKFC สี่สิบเอ็ด แต่คอนเนอร์แม็คเกรเกอร์ยังรอการกลับมาคืนสังเวียนอย่างเป็นทางการหลังจากถูกดัสตินปัวริเยย้ำแค้นในศึก ยู เอฟ ซี สองร้อยหกสิบสี่ ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้เว็บไซต์ บี เค เอฟ ซี ดอท คอม ยังเผยบทสัมภาษณ์บัวขาวหลังชนะแสนชัยว่า ผมบอก BKFC ว่าผมจะสู้กับใครก็ได้ภายใต้กฎหมายนี้แต่ต้องเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ผมพร้อมที่จะเปิดศึกกับใครก็ตามที่จะทดสอบผมจริงๆการต่อสู้สุดท้าทายของผมคือการดวลกับคอนเนอร์แม็คเกรเกอร์แบบมือเปล่าแต่ผมสงสัยว่าเขาจะต่อสู้กับผมแบบนั้นหรือไม่